สวัสดีครับอ่าเมื่อตะกี้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ หกจุดหนึ่งสี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือ หกจุดหนึ่งสี่ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้นักเรียนมาทำแบบฝึกหัดที่ หกจุดหนึ่งห้า ไปเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้ยังเป็นวันที่ง่ายอยู่นะครับ ถ้าตั้งใจทำน่าจะเสร็จไวนะครับ ก็ถ้าใครทำไม่เสร็จก็ทำเป็นการบ้านในช่วงเย็นหรือ ก็ทำให้เสร็จภายในสัปดาห์ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับอ้าวเรามาดูแบบฝึกหัดที่ หกจุดหนึ่งห้า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก็เมื่อกี้นักเรียนอาจจะได้ดูคลิปคลิปมันคลิปของสสวท คลิปเดียวมันพ่วงสองแบบฝึกหัดเลยก็คือ หกจุดหนึ่งสี่ และ หกจุดหนึ่งห้า นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็ไปทำเลยนะครับ แบบฝึกหัดที่ หกจุดหนึ่งห้า นะครับ เขาพูดถึงอะไรนะครับ จะคล้ายกันนิดหน่อยนะครับกับแบบฝึกหัดที่ หกจุดหนึ่งสี่ นะครับ ก็คือนะครับเขาบอกว่าสร้างเส้นตรงตามข้อกำหนดโดยใช้ ระยะห่างนะครับ เมื่อกี้เขาให้สร้างนะครับ เส้นตรง ที่มีระยะห่างเป็นกี่เซนติเมตรใช่ไหมครับเออให้สร้างเส้นใหม่มานะครับ หกจุดหนึ่งสี่ เนาะให้สร้างเส้นใหม่มาที่ห่างกี่เซนเลยแต่รอบนี้เขาไม่ต้องบอกว่ากี่เซนนะครับเขาบอกว่าให้สร้างเส้นตรงนะ อ่าแบบฝึกหัดที่ หกจุดหนึ่งห้า เนี่ยให้สร้างเส้นตรงที่ขนานนะครับ กับเส้นตรงที่กำหนดให้นะครับแล้วก็ผ่านจุดที่กำหนดให้ด้วยนะครับข้อที่หนึ่งเขาบอกว่านะครับ สร้างเส้นขนาน นะครับ สร้างเส้นที่ขนานกับ M เส้นตรง เอ็ม เอ็น และผ่านจุด A หมายความว่าจะมีเส้นตรงเส้นหนึ่งนะครับ ไปในแนวเดียวกับเส้นตรง เอ็ม เอ็น นะครับจะมีเส้นตรงเส้นหนึ่งไปในแนวกับเส้นตรง เอ็ม เอ็น ก็คือขนานกับเส้นตรง เอ็ม เอ็น และเส้นตรงเส้นนั้นต้องผ่านจุด A ด้วยอันนี้ง่ายมากนะครับเออใครทำไม่ได้แสดงว่าไม่ตั้งใจจริงๆแหละมาดูวิธีครับ วิธีของเรานะครับอ่าดูนะคุณครูจะเอาไม้ฉากเหมือนเดิมนะครับอ่าไม้ฉากนะ ทาบไปกับนะครับทาบไปกับอ่าให้ดูก่อนนะครับอ่าให้เส้นศูนย์นะทาบไปกับเส้นตรง เอ็ม เอ็น นะครับแล้วไปพอดีกับให้เห็นจุด A ลากลงมาครับแค่นี้เองนะครับแค่นี้เองแล้วเรามาดูซิว่ามันกี่เซนติเมตรนะครับมันกี่เซนติเมตรวัดก่อนวัดก่อนอ่ะอันนี้ยังให้โชว์ให้ดูเฉยๆนะว่ามันเป็นมุมฉากแล้วมันเข้ากับมุมฉากพอดีแสดงว่าเราวัดในแนวที่เป็นมุมฉากเนาะ อ่ะโชว์ให้ดูเฉยๆนะครับอันนี้โชว์ให้ดูเฉยๆอ่ะแล้วครูก็ใส่สัญลักษณ์มุมฉากแต่ครูไม่รู้หรอกว่าจากจุด A มาหาเส้นตรง เอ็ม เอ็น เนี่ยที่เราวัดเป็นมุมฉากมันกี่เซนเราก็วัดนะครับอ่าคุณครูวัดได้ราวๆ สองจุดสาม นะครับ สองจุดสาม เซนติเมตรหรือสองเซนติเมตรสามมิลลิเมตรเนาะอ่า สองเซนติเมตรสามมิลลิเมตรนะครับอ่า นะครับ อ่าสองเซนติเมตรสามมิลลิเมตรนะดูนะครับเนี่ยนะครับอ่าสองเซนติเมตรสามมิลลิเมตรครูก็โชว์ให้ดูนะอ่านะครับ ครับ นะครับเรามาดูสเกลด้วยนะครับเมื่อกี้สองเซนติเมตรสามคราวนี้อ่า เดี๋ยวรอก่อนนะครับ คราวนี้เราทำยังไงต่ออ่ะเราทำยังไงต่อนะครับ เราก็ใช้ไม้บรรทัดนะครับทาบ คล้ายๆ หกจุดหนึ่งสี่ เลยเราได้หนึ่งเส้นเราต้องสร้างอีกหนึ่งเส้นนะครับ ที่เป็นแนวตั้งฉากกับเส้นตรง เอ็ม เอ็น นะครับแล้วความยาวเท่าเดิมนะก็คือ สองจุดสาม เซนติเมตรนะครับครูก็ทาบเลยนะครับเอาเส้นศูนย์ทาบไปใส่เส้นตรง เอ็ม เอ็น แล้วก็จุดไว้ตรง สองจุดสาม ก่อนนะแล้วก็ลากมันลงมาครับ อืมแล้วก็ลากมันลงมานะอ่า จุดไว้แล้วนะจริงๆนักเรียนไม่ต้องเอาไม้บรรทัดออกนะครับครูโชว์ให้ดูเฉยๆนะครับอ่าเห็นไหมครับ สองจุดสาม นะครับเข้าไปในเส้นเรียบกับเส้นตรง เอ็ม เอ็น เลยเส้นศูนย์แล้วก็ขีดมานี่นักเรียนก็จะได้สองเส้นแล้วครับ อันนี้ก็ได้เป็นมุมฉากแล้วนะครับ อ่าอันนี้ก็ สองจุดสาม เท่าเดิมอันนี้ก็ สองจุดสาม นะครับ อ่าทำยังไงต่อนะครับอ่าบางคนบอกว่าเอ้ยครูมันเบี้ยวกระดาษครูเบี้ยวนะครับขอโทษทีตอนวางมันยากในการ ทำสดๆเนาะอ่าพอครูได้สองเส้นแล้วที่ตั้งออกมา สองจุดสาม เซนติเมตรนะครับคุณครูก็จะลากเส้นให้ตัดกับปลายทั้งสองเส้นที่ ยื่นออกมานะครับเห็นไหมครับเส้นนี้กับเส้นนี้ไปในแนวเดียวกับเส้นตรง เอ็ม เอ็น นะครับเห็นไหมครับเออหมายถึงเอียงพอๆกันนะครับ ซึ่งเราก็ใส่สัญลักษณ์มุมฉากได้เลยนะครับเพราะว่า ยังจำได้ไหมถ้ามุมนี้เป็นมุมฉากอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นมุมฉากด้วยเพราะรวมแล้วได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเนาะ แต่รอบนี้เขาไม่ได้ต้องการบอกเราว่านะครับอ่าหยุดก่อนนะทำไมครูถึงบอกว่าเส้นตรงนี้เป็นเส้นตรง ซี ดี นักเรียนอยากสร้างเส้นตรงอะไรก็ได้ครับขอให้นะครับ เส้นตรงเส้นนี้เป็นเส้นตรงที่ขนานกับ เอ็ม เอ็น แล้วก็ผ่านจุด A ด้วยเห็นไหมครับเส้นตรง บี ซี ของครูเป็นเส้นที่ไปในแนวเดียวกับ เอ็ม เอ็น ก็คือขนานกับเส้นตรง เอ็ม เอ็น แล้วก็ผ่านจุด A ไปด้วยเห็นไหมครับเรียบร้อยครับวิธีการสร้างถ้าใครยังไม่เข้าใจไปดูข้อที่สองนะครับ อ่าแต่ข้อที่สองจะเอียงหน่อยนะครับข้อที่สองรูปมันจะเอียงอ่ะแต่อย่าลืมนะอย่าลืมนะเราต้องปะเส้นที่ โชว์ว่ามันเป็นระยะห่างเท่าไหร่ ในแนวตั้งฉากด้วยเพราะเส้นนี้เป็นเส้นสมมุตินะครับมันไม่เอ่อจริงๆแล้วโจทย์ไม่ต้องการให้สร้างเส้นนี้นะครับแต่เราต้องสร้างเพื่อ วัดระยะห่างนะครับเราก็จะได้ สองจุดสาม ซมนะครับอีกเส้นหนึ่งเมื่อกี้เราก็วัดได้ สองจุดสาม ซมนะครับซึ่งถ้าวัดระยะห่างนะครับในแนวตั้งฉากได้ระยะห่างที่เท่ากันสองเส้นแล้วก็ลากเส้นตัดมาเส้นตรงเส้นนั้นจะขนานกันนะครับ ข้อที่สอง นะครับเขาให้เราสร้างนะครับเส้นขนานกับเส้นตรง โอ พี และผ่านจุด B เหมือนเดิมนะครับเออเส้นตรง โอ พี เรามีแล้วเราอยากสร้างเส้นตรงที่เอียงพอๆกับเส้นตรง โอ พี แล้วก็ผ่านจุด B ด้วยทำยังไงนะครับอ่าขอขยับหน่อยนะ อ่าเราก็จะใช้ไม้ฉากของเราเหมือนเดิมนะครับ ไม้ฉากนะครับ เอามาทาบนะครับ เอามาทาบไปในแนวเดียวกับเส้นตรง โอ พี เลยนะ ตรงเส้นศูนย์นะครับ ก็คือเส้นแรกนะ แล้วก็ทาบให้พอดีกับจุดที่เหลื่อมออกมาประมาณแบบนี้ นักเรียนครูว่านักเรียนน่าจะเห็นนะครับ คุณครูขยายให้ดูใหญ่ระดับหนึ่ง แล้วเราก็วัด เอ๊ะ ประมาณเท่าไหร่ของครู อ้าว บอกกันนะครับ ครูขีดเอียงนะ ขอโทษที เราวัดได้นะครับ ครูวัดได้ หนึ่งจุดแปด นะครับ นะครับ หนึ่งจุดแปด ในแนวตั้งฉากนะ เออ จุด B ห่างจาก โอ พี หนึ่งจุดแปด เซนติเมตร ในแนวตั้งฉากนะครับ หรือ หนึ่ง เซนติเมตร แปด มิลลิเมตร นั่นเอง ครูก็ขยับมาอีกนะครับ แล้วเอาเส้นศูนย์เนี่ยทาบไปกับ โอ พี เหมือนเดิม แล้วก็วัดให้ได้ หนึ่งจุดแปด นะครับ อ่า เราก็ขีดลงมา จุดไว้ก่อน จุดไว้ก่อน แล้วก็ขีดลงมาปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับ เราจะได้เส้นที่เอาไว้วัดระยะห่างนะครับ เมื่อเราได้ใส่จุดปุ๊บ แล้วเราก็ลากจุด สอง จุดนี้เข้าหากัน ก็คือจุดปลายจุด B กับปลายจุดที่เราขีดออกมานะครับ ง่ายไหมครับ พอเราลากแบบนี้เราก็จะได้เส้นตรงที่เอียงพอๆกับเส้นตรง โอ พี ก็คือเส้นที่ขนานกับเส้นตรง โอ พี นั่นเองนะครับ อ่า อย่าลืมนะครับ อ่า รอบนี้ครูขอตั้งชื่อว่า เอ ซี นะ เออ เพราะว่า B มันมีไปแล้วนะครับ B มันมีไปแล้วเนาะ อ่า ก็ใส่สัญลักษณ์ อ่า ลองโชว์ให้ดูว่ามันขนาน มันตั้งฉากจริงไหม เราวัดในแนวตั้งฉากจริงไหม เออ เข้าเหลี่ยมพอดีเลยนะครับ อ่า ครูก็ใส่สัญลักษณ์เลย อันนี้เข้าเหลี่ยมพอดีไหม อ่า เข้าเหลี่ยมพอดีเลย ครูก็ใส่สัญลักษณ์ตั้งฉากเลยนะครับ ไม้ฉากครูอาจจะเบี้ยวหน่อยนะครับ ขอโทษทีนะครับ ซึ่งมันราคาถูกนะครับ อ่า เข้าพอดีไหม อ่า เข้าพอดีเลย ก็ใส่สัญลักษณ์ตั้งฉากทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อันนี้ก็เข้าพอดีเลย เห็นไหมครับ อ่า ก็ใส่สัญลักษณ์ตั้งฉากเสียนะครับ อ่า เป็นอันเสร็จข้อที่สอง แต่จริงๆยังไม่เสร็จนะ เส้นพวกเนี้ย เส้นพวกเนี้ย มันไม่ใช่เส้นที่โจทย์อยากให้เราสร้างมา เราต้องทำให้มันเป็นเส้นปะ ก็คือเส้นสมมุตินะครับ ครูขอใช้ลิควิดก่อนแป๊บนึงนะ อ่า จุดจุดจุดไว้ อ่า โอ้ ขอโทษทีนะครับ รอบนี้ปะเลอะไปหน่อยนะครับ เพราะว่าเส้นมันระยะห่างมันน้อยนะครับ นักเรียนก็ปะลบออกให้มันเป็นรอยปะก็พอนะครับ นะครับ อันนี้เรียบร้อยเสร็จแล้วครับ ข้อที่สอง ใครอยากใส่ระยะห่างให้ก็ได้นะ ระยะห่าง หนึ่งจุดแปด เซนติเมตร หรือ หนึ่งจุดแปด เซนติเมตร แปด มิลลิเมตร นะครับ อ่า คราวนี้เรามาทำข้อสาม ทำเหมือนเดิมเลยครับ เออ อยากสร้างเส้นที่ขนานกับเส้นตรง โอ อาร์ นะครับ แล้วก็ผ่านจุด C แล้วก็วัดเหมือนเดิม เอาไม้ฉากนะครับ อ้าว ดูหยุดก่อนนะ ใครที่จำไม่ได้ เอาไม้ฉากเส้นศูนย์นะ ทาบไปกับเส้นตรง โอ พี แล้วก็ให้เห็นจุด C นะ แล้วก็ลากจากจุด C เข้าหาเส้นตรง โอ พี นะครับ เราจะอยากรู้ว่าระยะห่างเท่าไหร่ รอบนี้ครูวัดได้ราวๆ หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตรนะครับ อ่า นะครับ อ่า นะ อ่า คราวนี้ครูก็ขยับมาอีกนะครับ ขยับมาอีกครั้งหนึ่งให้ แล้วก็ให้เส้นศูนย์ทาบไปกับเส้นตรง โอ พี แล้วก็จุดตรง หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตรนะ อ่า นะครับ คราวนี้เราก็เอาปลายทั้งสองข้างขีดเข้าหากันครับ เห็นไหมครับ ยากไหมครูว่าไม่ยากเลยนะครับ เราก็ขีดเรียบร้อยนะครับ เออพอเป็นแบบนี้เราก็จะได้เส้นที่ไปในแนวเดียวกับเส้นตรง O เอ้ย Q เนาะครูขอโทษทีนะ มองผิดตั้งแต่แรกเลยนะครับ คิว พี เนาะเออนะครับเออรอบนี้ครูก็ใส่สัญลักษณ์มุมฉากเพราะครูเอามุมฉากไปทาบแล้วไม้ฉากไปทาบแล้วเออเข้าร่องพอดีเป็นมุมฉากนะครับอ่านะครับเข้าร่องพอดีเลยอ่าอันนี้ก็ หนึ่งจุดเก้า นะเออนะครับอ่าครูก็นะครับจะสร้างเส้นใหม่ เส้นนี้เขาไม่ได้กำหนดว่าชื่ออะไรครูขอตั้งเป็น A B นะทำไมอ่ะเพราะว่ามีจุด C แล้วนะครับ ห้ามใช้จุดซ้ำนะครับ ห้ามใช้จุดซ้ำเนาะเออมันมี C ไปแล้วเราก็ใส่ A B หรือใครอยากใส่ R S หรือเอ้ยไม่ใช่ B B O หรืออะไรก็ได้ครับ ห้ามซ้ำเลขเดิมนะครับ แค่นั้นเองนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ